สวัสดีค่ะอ๋อ
สวัสดีครับสาวบ้านนา
โอ้ยต่างคนต่างอยากเนาะโทรสวนกันอยู่นี่ล่ะเฮา
แม่นอยู่
ว่างบ่ล่ะจ้ากันมาตามต่อค่ะนะอ๋อโอ้ยเลขเฮาก็เดินได้แต่เจ็ดเนาะเจ็ด
ว่า ไอ้
คัก
ที่จริงหลักเจ็ดมันบ่มีเจ็ดห้านะว่าหั่นนะ
ๆแม่นอยู่เนาะ
แต่ว่า หลักห้ามันมันมันมีห้าเจ็ดอยู่น่ะก็เลยบ่เอาไว้ท้ายนะ
อือ โอ้ยบ่เป็นหยังสู่ต่องวดนี้เฮาวันที่สามสิบได้เลขมันมาเร็วเด้เฮามาไปแบ่งปันฟ้าวก่อนมันสิอั้นก่อน
ออก ออกวันที่สามสิบ
แม่นจ้า
อืม
มันออกก่อนมันปีใหม่เนาะ
ครับครับครับ
ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ
เอา ได้แล้ว
จ้า
พร้อมไป
พร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วงวดวันที่สามสิบธันวาจ้า
ครับเด่นเลขเด่นก็ศูนย์หนึ่ง สองสาม
ศูนย์หนึ่งสองสาม
ครับครับ เลขวิ่งเด้อ
จ้า
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งจ้า
ครับกันบ่ศูนย์บ่มากก็คือหนึ่งมาละคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ จ้า
หลักหน่วยหลักสิบ
ค่ะ
เลขจับคู่บัดนี้เอาถ้าเลขมาศูนย์
จ้า
เดี๋ยวไว้ใช้เขาหมดนั่นแหละ
ค่ะ
มีสองศูนย์
สองศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับถ้าเลขมาศูนย์ก็สามารถจับเอาในนี่แหละ
จ้า
ถ้าเลขมาหนึ่งเด้อ
จ้า
ถ้าเลขมาหนึ่งก็มีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับมีคำนี้ละทำกันนี่ละ
จ้า
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมักศูนย์ก็ คิดว่าศูนย์สิมากอะงวดนี้ละ
จ้า
สามารถจับเอาเลยอยู่ในนี้ละไม่เอาลูกโตก็ได้
จ้า
หรือคาดว่าถ้าเลข คิดว่ามาหนึ่งก็อยู่ในนี้ละจับที่อจับคู่ไว้ให้นี่
ค่ะ เลขงามอยู่จ้า
จับไว้นั่นแน่แหละ
จ้าไปกลับเนาะอ๋อเนาะ
ครับครับครับถ้าเลขมาศูนย์ก็คืออยู่ในนี้ละ
จ้า
ถ้าเลขมาหนึ่งก็ คืออยู่ในนี้ละ คิดว่าเลขวิ่งศูนย์บ่มากก็คือหนึ่งมาละ
ค่ะ ค่ะออ จ้า
ครับครับ
เลขเลขในตาราง
เอาเลขดับ เลขดับเด้อ
เลขดับตีจ้า
ครับครับครับ เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่สาม
สี่สาม
ห้าหก
ห้าหก
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
นี่ละดับล่างโตตรงๆเลย
อืมดับล่างตัวตรงจ้า
มี ครับมีคู่เดียวคือไปกลับพร้อมคือสองเจ็ดเจ็ดสองนี่แหละ
จ้าแต่มันชนกับอัน สูตรเด่นละเนาะ ชนดับแต่ว่าอันนี้ดับล่างแม่นบ่
แมนดับล่าง
อืมไอ้ตัวใดที่ว่าดับล่างก็บ่ต้องซื้อเนาะต่อยไว้แตะบนเนาะ
ครับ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 นี่แหละดับล่างตัวตรงเลย
อืมเด่นชนดับ จ้าเลขในตารางนี่ออก
อีกในตารางก็ ว่างั้นมันออกหยังก่อน
ว่าหันมันออกกันเลขล่างหรือเลขบน เลขล่างออกแปดห้าเลขบนออกห้าเจ็ด
โอ้โอ้โอ้แปดห้าเนาะแปด
หกเจ็ดแปด
เก้า
เก้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งจ้า
นี่แหละ ที่ออ จับเอาคือศูนย์กับหนึ่งเป็นเลขวิ่ง
เป็นหลัก จ้ากับเบิ่งในตารางเอาก็ได้คันผู้ใดมักเลขตารางเนาะ
ครับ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 อยู่ในนี่แหละ
อืม จ้า
ครับเลข
เลขดับ
เลขดับก็ให้พร้อม
จ้า จ้าเลขดับดับอยู่ทุกงวดเนาะ
คู่กัน ครับครับดับล่าง
จอบเบิ่งอยู่นี่
ตรงเลย
จ้าดังตรงตรงตัวกลับมาได้
ตัวกลับสามารถมาได้
จ้า ก็เป็นแนวทาง
สามารถมาบน
จ้า
ได้
จ้า
มาล่างได้แต่ห่างเป็นตัวกลับ
จ้า
ครับ
อืม
นี่ก็คือมาบ่ได้ดับ มีตัวเดียวคือไปกลับพร้อม
จ้า
สองเจ็ดเจ็ดสอง
อืม ค่ะ
ครับครับ
อืม จ้าจ้านี่ล่ะทางออยางสีก็ให้มาแล้วเด้อแต่ว่าเลขแลนนี่ได้กินคุงวดล่ะกันผู้ใดมักแลนก็จับเลขแลนเอาเนาะออเนาะ
ครับครับครับ
จ้าแล้วก็เลขดับก็เป็นแนวทาง
หนาว หนาวบ่สาวบ้านนาอยู่บ้าน
หนาวจ้าลมโอ้ยหนาวจังใดมาหนาวบัดใดบัดหนึ่งยามมื้อเช้า
หนาวตึงลมว่ะ
โอ้ยออกบ่ได้เลยออเอ้ยหนาวเย็นซวยๆตายละบาดนี้
ครับ ลมเนี่ย
อืม แม่นดูแลสุขภาพเด้อออเด้อมันสิมากับลมหนาวเด้ไข้หวัดก็ได้
ครับ ครับครับเช่นกันเด้อสาวบ้านนา
จ้า จ้าจ้าเอาบ่รบกวนเวลากินข้าวซะโอ้ยเกรงใจโทรมาก็ยามกินข้าวเนาะ
บ่ต้องเกรงใจดอกรออยู่ว่าซั่น
จ้าจ้า <laughs> รออยู่ว่าซั่นจ้าจ้าเอาเอาเอาให้ดูแลสุขภาพงวดนี้ก็ให้เฮใส่ปีใหม่
แต่ เช่นกันขอให้สาวบ้านนาจงโชคดีเด้อปีใหม่เนี่ย
จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าออ
ครับ ด้วย
ค่ะ
ที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอให้ลำลำรวยๆคือกันเด้อ
จ้า จ้าสาธุจ้าหวัดดีจ้าอ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขอยางสีให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้าสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะจับตาดีๆเลขอยางสีเลขวิ่งเงินล้านจ้าในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด่นเนาะค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สามเด้อค่ะเลขเด่นมีสี่โตแต่ว่าเลขวิ่งบนล่างเพิ่นให้มาศูนย์กับหนึ่งเด้อพี่น้อง จับคู่ให้มีสองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งและสามหนึ่งจ้าสำหรับเลขในตารางแถวด้านบนมีหกมีเจ็ดมีแปด แล้วก็ข้างล่างนี่มีเก้าแล้วก็ล่างสุดคือศูนย์กับหนึ่งจ้าอันนี้เป็นเลขนาลงทุนเด้อพี่น้องสำหรับอยางสีเลขวิ่งเงินล้านจ้า สายวิ่งนี่จังไดกับบ่พลาดจ้าเพราะว่าเงินเลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าคู่งวดจ้าสำหรับอเนาะจ้าเนาะ ต่อไปจะให้เบิ่งเลขดับเลขดับเพิ่นดับอยู่คู่งวดเด้อพี่น้องอันนี้เลขดับนะคะที่จบฟังให้เข้าใจมีเลขน่าลงทุนแล้วก็เลขดับจ้ะดับล่างตรงๆดับอยู่คู่งวดพี่น้องเป็นแนวทางประหยัดต้นทุนเด่นชนดับเนาะจ้ะอันนี้ดับล่างตรงๆมีเก้าแปด ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง สองเจ็ด สามศูนย์ สี่สาม ห้าหก หกเก้า เจ็ดสองอันนี้แนวทางเลขดับล่างตรงๆจ้า พิจารณาเบิ่งค่ะขันฟันใดก็อย่าเอาเด้อค่ะข้างล่างซื้อได้แต่เทิงๆจ้ะ ผู้ใดอยากติดต่ออยางสีใดสามารถโทรไปได้ที่ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ห้า หก สี่จ้าเดี๋ยวเสเบิ่งกำกับสอง <coughs> ถึงหน้าลงทุนแล้วก็เลขดับเด้อจ้ะ จ้าเบิ่งให้เข้าใจพี่น้อง ข้างนี้เลขหน้าลงทุนข้างนี้เลขดับจ้ะ เลข เลขหน้าลงทุนกับเลขดับชนกันเนาะค่ะเนาะนี่สามศูนย์นี่คือซื้อได้แต่เทิงๆเด้อค่ะข้างล่างบ่ต้องซื้อเด้อแต่ตัวกลับสามารถออกได้คือศูนย์สามเนาะเบิ่งให้เข้าใจเด้อจ้ะอันนี้ดับล่างตรงๆอันนี้ตัวเลขหน้าลงทุนจ้ะ เอาแคปหน้าจอพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณทางอยังสีเนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ขอบคุณหลายๆจ้ะ เอาพี่น้องรักษาสุขภาพค่ะอากาศหนาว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 คักหนาวแน่จ้ะ ดูแลเจ้าของเด้อค่ะจ่อปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพค่ะ ในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสาวนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คุณเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คุณเงินไหลกงทองไหลเข้าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจะสวัสดีค่ะ